นั่นก็คือ ครอบครัวของพระองค์ จึงอยากให้ทุกคนได้คิดถึงว่า ได้คิดถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า และคิดถึงลูกของรัชกาลที่เก้าทุกพระองค์ และผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ให้กับ เจ้านายพระองค์ต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย คือการที่เราได้สืบสานแนวพระราชปณิธานของรัชกาลที่เก้า ให้คงอยู่คงทนสืบทอดต่อไปชั่วลูกชั่วหลานครอบครัวผม มีในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นเหมือนหลักชัยในชีวิต แล้วก็เป็นหลักคิดในการดำเนินตนต่อไป ผมยึดหลักข้อหนึ่งของท่านก็คือเรื่องของความเพียร และผมเล่าเรื่องของพระมหาชนก ให้ลูกชายผมฟังเป็นประจำ ผมอยากจะฝาก บทกลอนให้กับทุกท่านเพื่อเป็นกำลังใจ ที่เกี่ยวข้องกับความเพียร ด้วยบทกลอนที่ว่า ยามใดที่ท้อถอย ความสำเร็จ ก็จะหลุดลอย เป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เกิดที่ต่างจังหวัด ภาพคุ้นชินของตัวผมเองเนี่ยกับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนเด็กๆก็คือ ข่าวในพระราชสำนัก ทุกเวลาสองทุ่มของแต่ละวันที่ครอบครัวของผมนั่งทานข้าว ก็จะเห็นข่าวในพระราชสำนัก แล้วก็ ภาพอีกภาพหนึ่งที่ตามมากับข่าวในพระราชสำนักก็คือ เราจะเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า เดิน ขึ้นรถเดิน ก้มลงนั่งมีแผนที่มีกล้องถ่ายรูป แต่ผมก็ไม่ได้ซาบซึ้งอะไร เพราะว่าเราเด็กอยู่ แต่ผมเห็นอีกภาพหนึ่งก็คือคุณพ่อผม ยกมือท่วมหัวทุกครั้งเลย แล้วแล้วพ่อผมก็บอกสาธุสาธุ พ่อผมก็ไม่เคยบอกผมว่า ทำสิลูกไหว้ไหว้เนี่ยคือในหลวงรัชกาลที่เก้าพ่อไม่เคยบอกเลยนะครับ แต่อยู่มาสักระยะหนึ่งอ่ะคงจะใช้เวลานานมากแต่ผมจำได้ว่า ผมเนี่ย ก็ยกมือไหว้ตามพ่อผม อยู่มาวันหนึ่งที่มันผ่านเวลาไปนานมากแล้วผมก็ถามพ่อว่าทำไมพ่อถึงต้องยกมือไหว้ พ่อผมเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพ่อผมไปรบที่เวียดนาม พ่อพ่อผมเป็นผู้บังคับหมวด ทหารม้า ยานเกราะที่มีมีรถสายพานห้าคันในหนึ่งหมวด พ่อผมเป็นผู้บังคับหมวดขึ้นรถคันที่สาม ในในรบที่เวียดนามเนี่ยมันก็มีเรื่องของการวางวัตถุระเบิดมากมาย การวิ่งของรถสายพานในในที่นั่นเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปแล้วก็ตามคันหน้าไปคือเอาสายพานทับสายพานไปเรื่อยๆเพราะว่าเผื่อมันมีระเบิดถ้าเกิดเราวิ่งออกนอกเส้นทางเนี่ยบางทีคันที่วิ่งออกนอกไปเนี่ยอาจจะไปเหยียบระเบิดได้ถ้าคันแรกไม่เหยียบ คันต่อๆมามันจะไม่เหยียบ แต่รถพ่อผมโดนระเบิด ทั้งทั้งที่อยู่คันกลางคือคันที่สาม ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคือรถของพ่อผมเป็นผู้บังคับหมวดเนี่ยคงจะมีน้ำหนักมากกว่าคันอื่น ระเบิดที่วางกับดักรถถังเนี่ยเวลาวิ่งไปแล้วเนี่ยถ้าน้ำหนักกดไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ระเบิดครับ แต่คุณพ่อผมเนี่ยเหยียบกับระเบิด รถในกระเด็นแล้วก็กระจายไปเลย พ่อผมนึกอยู่อย่างเดียวว่าต้องรอด สิ่งที่ผมเล่าตรงนี้ก็เพราะว่าจะบอกว่า ทหารเวลาออกรบเนี่ยนะครับ จะมีตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามไปด้วยเสมอ หน่วยทหารที่ออกรบและปฏิบัติภารกิจราชการสนามเนี่ยจะมีธงชัยเฉลิมพล ตามออกไป ธงชัยเฉลิมพลนี้เนี่ยในหลวงทุกรัชกาลพระองค์จะเสด็จมาตอกหมุดธงชัยเฉลิมพล แล้วที่ปลายธงชัยเฉลิมพลเนี่ยจะมีเส้นพระเจ้าคือมีเส้นผมของในหลวง รัชกาลที่เก้า บรรจุอยู่และมี พระยอดธงอยู่ด้วย อันนี้เป็นเครื่องหมายแสดงความผูกพันอย่างแนบแน่นของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อทหาร ชีวิตผมผ่านมาในช่วงหนึ่งผมเข้าใจว่าพ่อผมไหว้เพราะอะไร หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า นอกจาก จะเดินตามรอยเท้าพ่อแล้วและตัวเองชอบแล้วเนี่ย ผมอยากรับพระราชทานกระบี่ จากในหลวงรัชกาลที่เก้า และความหวังของผมก็ สมดังตั้งใจ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ กระบี่อันนี้แหละอันนี้เลยนะครับ เป็นอันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย จับ แล้วก็ยื่นให้กับมือเลย ผมก็บรรจงรับด้วยความปราณีตมากคือ เอางานแล้วก็รับทั้งสองมือคือเดินเข้าไปย่อเอางานรับ เสียบ ในใจตอนก่อนไปรับเนี่ยอยากจะเห็นลายนิ้วมือของในหลวง คิดอยู่ในใจตอนก่อนขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็แต่มันก็ไม่ไม่เห็นหรอกครับเพราะมีถุงมือด้วยมีอะไรด้วยของผมพอรับเสร็จปั๊บผมเสียบขั้นตอนมันเยอะมากเหลือเกินจนกระทั่งพอลงมาเนี่ยออกมาจากห้องแล้วเนี่ยผมก็แอบดูก็มันก็ไม่มีเพราะไม่รู้ลายมือใครบ้างนะครับเต็มไปหมดครับ ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาของทหารคนหนึ่ง การที่ในหลวงได้มอบกระบี่อันนี้ให้กับทหารเนี่ย เป็นเหมือนการส่งมอบ ภารกิจ เป็นคำมั่นสัญญาระหว่างตัวผมที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ว่า เราจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะนำมาซึ่ง ความผาสุกของปวงประชา นั่นแหละคือเป็นการตอบสนอง ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือการทำงานสนองพระองค์เพราะพระองค์ต้องการให้คนไทยมีความสุข มีพระบรมราโชวาทองค์หนึ่งครับ ที่ผมมีอยู่เสมอเลยก็คือ พระองค์พระราชทานไว้เมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ให้กับทหารรักษาพระองค์ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในนั้นด้วย ด้วยใจความที่ว่า ประเทศชาตินั้นประกอบด้วยผืนแผ่นดินกับประชาชน และผืนแผ่นดินนั้นเป็นที่เกิดที่อาศัย ที่อำนวยประโยชน์สุขความมั่นคงร่มเย็นแก่ประชาชน ให้สามารถอยู่รวมกันได้เป็นปึกแผ่นเป็นชาติ ความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ จึงไม่ได้อยู่ที่การปกป้องผืนแผ่นดินไว้ด้วยแสนยานุภาพแต่เพียงอย่างเดียว หากจำเป็นที่ประชาชนจะต้องมีความวัฒนาผาสุกปราศจากทุกข์ยากเข็ญ ด้วยเหตุนี้เมื่อประชาชนมีความทุกข์เดือดร้อนหรือประสบภัยพิบัติ ทหารจึงต้องถือเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันปฏิบัติช่วยเหลือให้ประชาชนเกิดความรู้สึกอุ่นใจ มั่นใจ และภูมิใจได้ว่าแผ่นดินไทยนั้นเป็นที่อยู่ที่อาศัยอันประเสริฐสุขที่ทุกคนจะต้องร่วมกันหวงแหนรักษาไว้ จึงขอให้ทหารทั้งหลายได้ทราบและตระหนักในหน้าที่ของตน แล้วร่วมกันใช้ความรู้ความสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งปวงอย่างมีเอกภาพ ให้สัมฤทธิ์เป็นประโยชน์ เป็นความวัฒนาถาวรแก่ประเทศชาติ และสถาบันทหารอย่างแท้จริง อันนี้คือพระบรมราโชวาทที่ผมยึดอยู่เสมอและเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา จะมีคนที่เสียใจมากกว่าเรา นั่นก็คือครอบครัวของพระองค์ จึงอยากให้ทุกคนได้คิดถึงว่าได้คิดถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า และคิดถึงลูกของรัชกาลที่เก้าทุกพระองค์ และผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับเจ้านายพระองค์ต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย คือการที่เราได้สืบสานแนวพระราชปณิธานของรัชกาลที่เก้าให้คงอยู่คงทนสืบทอดต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ครอบครัวผมมีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเหมือนหลักชัยในชีวิต แล้วก็เป็นหลักคิดในการดำเนินตนต่อไป ยามใดที่ท้อถอย ความสำเร็จก็จะหลุดลอย มากนะครับ ที่ฟังผมเป็นเวลา เก้า นาที ขอบคุณ